วันนี้ผมมีโอกาสครับ
กรมประกันไว้ใจกระชับนะคะ
ได้มอบกรมธรรม์ประกันออมทรัพย์
อายุขนาดนี้เราก็ควรมีประกันบ้าง
ให้กับพี่ที่ทำงานท่านหนึ่ง
ขอบคุณค่ะ
พี่แกกังวลเรื่องเดียวกันกับหลายๆคนครับ คือเงินเกษียณไม่พอใช้ พี่แกบอกว่าพยายามเก็บเงินแล้วครับ แต่ทำไมเงินไม่เคยอยู่ในบัญชีสักที คุ้นๆไหมครับ กับสิ่งที่ได้ยิน ผมว่าหลายๆคนก็น่าจะเจอปัญหานี้เหมือนกัน ลองคิดง่ายๆนะครับ เงินในบัญชีก็เหมือนน้ำในตุ่มที่มีรู ไม่ว่าจะเติมเท่าไหร่ก็รั่วออกมาตลอดเวลา แต่ถ้าเราเอาเงินใส่ตู้เซฟครับ ที่เปิดได้เฉพาะวันที่เรากำหนด เงินก็จะไม่หายไปไหน นี่คือวิธีที่ผมแนะนำพี่เขาครับ จ่ายเงินแค่ 12 ครั้ง แต่รับเงินยาวๆไปจนอายุ 90 เคสนี้ทุนประกัน 100,000 บาทครับ ผ่อนแค่ปีละ 24,100 บาทเท่านั้น จ่ายแค่ 12 ปีครับ แต่ได้รับเงินคืนทั้งหมดเกือบ 500,000 กว่าบาท พร้อมคุ้มครองชีวิตด้วย เหมือนปลูกต้นไม้ครับ ช่วงแรกต้องดูแลใส่ปุ๋ยก็คือการจ่ายเบี้ย และหลังจากนั้นครับ ก็เก็บผลไม้ไปจนแก่เฒ่า โดยที่ไม่ต้องดูแลอะไรอีกเลย และถ้าเกิดอะไรขึ้นกับครอบครัวครับ ก็ยังได้รับความคุ้มครองชีวิตเพิ่มขึ้น 10% ทุกๆ 3 ปี นี่คือการวางแผนที่สมบูรณ์แบบ เกษียณสบายครับ ไม่เป็นภาระลูกหลาน เริ่มวันนี้ไม่ใช่รอจนไม่มีเวลาสร้าง อยากรู้ว่าประกันแบบไหนเหมาะกับเราครับ คอมเมนต์มาได้เลยครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ